สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านวันนี้มาพบกับโครงการติวออนไลน์สู้ภัย Covid สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี วิชาสุขศึกษาพลศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง โดยนายสุรเชษฐ์ชื่นเผือก ครูกศน.ตำบลหนองไม้แดง พร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ ข้อหนึ่ง พฤติกรรมที่ทำให้ติดเชื้อโรคอหิวาตกโรคกอไก่ สุขใจทานอาหารมังสวิรัติเป็นประจำ ขอไข่กิติชอบทานอาหารที่ไม่สะอาด คอควายเอ็มออนชอบทำอาหารทานเอง งองู รัตนาทานอาหารราคาแพง เฉลย ขอไข่กิติชอบทานอาหารที่ไม่สะอาด เพราะมีแมลงวันไปตอม แมลงวันนั้นสามารถทำเชื้อโรคอหิวาตกโรคได้ครับ ข้อสอง ข้อใดเป็นวิธีการป้องกันโรคระบาดได้ดีที่สุด กอไก่ กินอาหารถูกลักษณะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ขอไข่ ไม่ออกจากบ้านขนาดโรคกำลังแพร่ระบาด คอควาย ดื่มน้ำและเกลือแร่มากๆในแต่ละวัน งองูพบแพทย์เป็นระยะเพื่อตรวจโรค เฉลยกอไก่ กินอาหารถูกลักษณะออกกำลังกายสม่ำเสมอเพราะการออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงสามารถต้านภัยได้ ข้อสาม บุคคลที่ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกไม่ควรปฏิบัติตามข้อใด กอไก่พักผ่อนให้เพียงพอ ขอไข่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวเพื่อลดไข้ คอควายรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีสีแดงหรือดำ งองูดื่มน้ำสะอาดให้มากๆปฏิบัติตามแนะนำของแพทย์ เฉลยคอควาย รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีสีแดงหรือดำเพราะการดื่มเครื่องดื่มที่มีสีแดงสีดำจะทำให้ เลือดเข้มข้น ข้อสี่บุคคลในข้อใดใช้ยาได้ถูกต้อง กอไก่ ดำรงซื้อยากินจากร้านขายยาในตลาด ขอไข่สมรใช้ยาสมุนไพรที่ดัดแปลงเพื่อความสะดวก คอควาย เขมชาติใช้ยาตามหลักการรักษาแพทย์ คอควายเขมชาติใช้ยาตามหลักการรักษาของแพทย์แผนโบราณ งองูนิพาพันธ์ใช้ยาสมุนไพรติดต่อกันมาเป็นระยะเวลานาน เฉลยคอควายเขมชาติใช้ยาตามหลักการรักษาของแพทย์โบราณ เพราะคำตอบสามข้อที่เหลือไม่ได้รักษาจากแพทย์ ส่วนข้อคอควายรักษาหลักการตามแพทย์จึงน่าเชื่อถือได้ ข้อห้า ยาแอสไพรินไม่ควรนำมาใช้กับคนที่เป็นโรคในข้อใด กอไก่ โรคไข้เลือดออก ขอไข่โรคหืดขอควาย โรคความดันโลหิตสูง งองูโรคกระเพาะอาหาร เฉลยกอไก่โรคไข้เลือดออกเพราะยาแอสไพรินจะทำให้เลือดออกมาก ข้อหก สารเสพติดชนิดใดออกแรง สารเสพติดชนิดใดออกฤทธิ์กดประสาทมากที่สุด กอไก่กัญชาขอไข่เฮโรอีน คอควายมอร์ฟีน งองูกระท่อม เฉลย มอร์ฟีน มอร์ฟีนเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งซึ่งทำให้ผู้เสพนั้นอาจมึนงงส่วนร่างกายจะทำให้ทรุดโทรมขอบตาช้ำเป็นต้น ข้อเจ็ด ข้อใดเป็นลักษณะทั่วไปของผู้ที่ติดยาเสพติด กอไก่อ้วนขอไข่ทรุดโทรม คอควายกระตือรือร้นงองูผิวหนังเหี่ยวย่น เฉลยขอไข่ร่างกายทรุดโทรมผู้ติดยาเสพติดอาจเสพยามาเวลานานทำให้ร่างกายทรุดโทรม ข้อแปดข้อใดเป็นการป้องกันยาเสพติดที่ได้ผลดีที่สุด กอไก่ การทำลายแหล่งผลิต ขอไข่ การให้ความรู้ความเข้าใจ คอควาย การกำหนดกฎหมายที่รุนแรง งองูการแก้ปัญหาของเจ้าหน้าที่รัฐ เฉลยขอไข่การให้ความรู้ความเข้าใจโดยการจัดอบรมให้ความรู้หรือจัดนิทรรศการ ข้อเก้า ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางรถมากที่สุด กอไก่เมาแล้วขับ ขอไข่ขาดวินัยจราจร คอควาย ขับรถช้าเล่นโทรศัพท์งองู ขับรถเร็วตามที่กฎหมายกำหนด เฉลยขอไข่ขาดวินัยจราจร เพราะคนขับขี่รถยนต์อาจจะดื่มสุรามาทำให้เมาและสามารถทำผิดกฎจราจรได้ครับ ข้อสิบ วิธีป้องกันอันตรายจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมคือข้อใด กอไก่ การจ้างแรงงานต่างชาติขอไข่เปลี่ยนอาชีพบ่อยๆ ขอควายเลือกใช้ปุ๋ยชนิดดี งองูลดการใช้สารเคมี เฉลยงองูลดการใช้สารเคมีทุกวันนี้เกษตรกรรมส่วนมากใช้ปุ๋ยเคมีเพราะนายทุนให้ใช้มาก่อนสะดวกสบายโดยไม่คำนึงถึงอันตราย ภายภาคหน้า สำหรับวันนี้ครูขอมอบหมายกลตเพื่อให้นักศึกษาไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม และทำรายงานมาส่ง ในหัวข้อเรื่อง การป้องกันยาเสพติด สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน และมาพบกันในเนื้อหาต่อไปขอบคุณครับ